นี่เดี๋ยวนะเด็กดื้อ คุณจ๋าครับ คุณจ๋ารู้ใช่ไหมครับ ว่าทุกคนเขาเป็นห่วง พี่จะไม่พูดเยอะนะ แต่พี่อยากให้คุณจ๋าลองคิดตามดู คุณจ๋าอยากจะอยู่บ้านสวนแบบนี้ตลอดไป แล้วให้คุณสายสุดาเข้ามาอยู่บ้านแทนที่คุณจ๋าหรอครับ หรือไม่ วันหนึ่งคุณท่านอาจจะย้ายออกไปอยู่กับคุณสายก็ได้นะครับ ถ้าถึงตอนนั้น คุณจ๋าจะทำยังไงหรอครับ พี่รู้นะครับ ว่าคุณจ๋าไม่ชอบคุณสายอะ แต่โบราณเขาว่าการที่เราเก็บศัตรูไว้อยู่ใกล้ตัวที่สุด อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ เขาจะทำอะไรมันก็อยู่ในสายตาเรา อีกอย่าง คุณจ๋าก็จะได้ใจคุณท่านกับคุณใหญ่ด้วยนะครับ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเข้ามาอยู่แล้วเกิดอยู่ไม่ได้เอง ก็ไม่ใช่ความผิดของเรา อีกอย่างจะได้หาคำตอบเรื่องแม่ให้ได้
พี่รู้นะครับว่าคุณจ๋าเป็นคนฉลาดอะ คงรู้นะ ว่าต้องทำยังไง คะแนน
ถ้างั้น จ๋ายอมให้ยายสายสุดานั้นเข้ามาอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ
ดีมากครับ
แต่ต้องอยู่ที่บ้านเล็กเท่านั้น ห้ามมาเพ่นพ่านที่บ้านใหญ่
BUGABOOINTER